สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่แพเมืองกาญครับเรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะ นี่บรรยากาศสวยงาม ดูแม่น้ำ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มีหมอก ดูบรรยากาศดูธรรมชาติไปก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็ตรงนู้นก็จะเป็นเรือ นี่ที่ให้เล่นน้ำ นี่ ตรงนี้เป็นที่พัก มาชมบรรยากาศเช้าๆกัน แพพี่เอก มาแอบดูใครอยู่เนี่ย ตื่นมาแล้วเหรอ นี่ ตื่นขึ้นมาก็มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ บรรยากาศยามเช้าที่สดชื่นมาก วิวสวย น้ำใส เมื่อคืนก็ตกเบ็ดก็ตกได้อยู่นะตกแล้วก็ปล่อย โอ้โห แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ส่องลงแม่น้ำสวยมาก หมอกบนยอดเขา มองไปไหนก็มีแต่ภูเขา เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามน่าเที่ยวมาก
สวยว่ะเจ๊ไม่ถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยสวยรูปเลยหมอก
นี่ก็เป็น ของที่เราจัดไว้ที่จะใส่บาตรตอนเช้ากันเนาะ เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าเช้าๆจะมีพระ นั่งเรือมาบิณฑบาตถึงแพที่เราพักกัน เราพาเข้าไปที่ห้องครัวก่อนเนาะเขาทำอะไรกัน นี่ด้านหลังของแพก็จะเป็นภูเขาติดภูเขาเลย เขาจะมีเสื้อชูชีพ
ดีนะเทน้ำเข้าไป
ให้
อยู่ในนี้
แต่เบ็ดเนี่ยต้องเช่ามานี่เสื้อชูชีพ นี่ไอ้ตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่2 ห้อง
ล้างก่อนล้าง
โอวัลตินไทย
ล้างกระทะลงเจ
ฝั่งนี้เป็นครัว
พอแล้ว
แม่ออกำลังยุ่งๆทำแม่ออทำอะไรอยู่ ฮะ
ต้มน้ำชงกาแฟ
นี่แม่ครัวทำงานตรงนี้จะมีครัวก็จะมีแก๊สมีน้ำแข็งมี ชุดเครื่องครัววางไว้หมด
หลายอย่างหลายอย่าง หลายอย่างหลายแนว
นี่ไง
หุงข้าวการหุงข้าวต้องหุงข้าวแบบโบราณนะ เพราะมันไม่มี
ไม่มี
หม้อหุงข้าวมันเป็นตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์แผงโอ้ยพูดผิด แผงอะไรก็ไม่รู้อะ แผงโซลาร์เซลล์ นี่ดูแม่ครัวแม่ออดูแม่ออทำอะไร
ชงกาแฟ
สวัสดีค่ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าเช้าเป็นไงสดชื่นบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีค่ะชงกาแฟค่ะ บรรยากาศดีมาก วิวสวยวิวสวยวิวสวย ดูวิวไว้ก่อนสวยมาก เห็นไหมรูปหัวใจเก๊เห็นแบบหลุมตรงกลาง อะไรพี่เอี้ยง มาถ่ายไปสิ
โอ้ยเนี่ยใคร
ไปแยกกระโดดน้ำเลยกระโดดเลย <laughs>
ได้ไหม
นี่คือเป็นครอบครัวใหญ่ของ ครอบครัวแม่ออพ่อเปียก
นี่
วันนี้มาเที่ยวด้วยกันหมดเลย
ลอง ให้ป้ามาด้วยดิ
นี่ก็เป็นอาหารที่เราเตรียมมานะถ้าเรามาพักแผ่นเราต้องเตรียมอาหาร มาเองพวกหมูพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยเราต้องมา
นี่ไง
ทำกินเอง
ไม่ใช่ เขาไม่เอานี่ เสียงมันจะดีด้วย
เออ
อะไรนะ
ใช่ เสียงจะได้ดี
เป็นไงไปแย่งไหวไหม
อร่อยโอวัลตินจ้า
กิน โอ้เล่นดนตรีแต่เช้าเลยเนาะ
โอวัลตินแต่เช้าค่ะ
นี่ไง นี่
ไม่ใช่
ตื่นเช้ามาไม่เต้นเหมือนเมื่อคืนแล้วคะ
โอ้หมดได้จะหมดแรงเรื่องเมื่อคืน
เหรอ นี่เตรียมตัวไปไหนลงเรือ
พายเรือ
พายเรือ
แต่ว่าพายเรือขึ้นฝั่ง
แรงดีนะ เราก็ใส่น้ำ
น้ำก็ไปเรื่องออก
ไม่เข้าเลย
ไม่หาอะไร
เย้
มีอะไรเสร็จมีอะไรกินได้ยัง
ก็กินไปแล้วนะคะกาแฟ
ขออีกแก้วได้ไหม
ได้
โอเค ขอแก้วนึงนะ
โอเครอน้ำเดือดหน่อยต้มน้ำใหม่
กุ้งทำอะไรกินกุ้ง
กุ้งทอด
กุ้งทอด
ใช่
แล้วหมูสับ
ทำข้าวต้ม เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวทอดเฟรนช์ฟราย ทอดเฟรนช์ฟราย
เป็นไงความรู้สึกนอนแพ
ก็บรรยากาศดี ดี
จะอยู่ข้าง
ตอนนี้กำลังจะลงเรืออ่ะดูดิลงเรือ จะรอดไหม
อ้าว บ้าจะรอดไหม ลงเรือเป็นไร
จะรอดไหมเนี่ย
อุ้ยเกดเอากล้องมาก่อนมา
จะตกน้ำก่อนหรือเปล่า มันมีแต่น้ำกล้องอ่ะเดี๋ยวกล้องเปียก
ทำท่าทำท่า ทาง
ดู คนไม่เคยลงเรือดู ได้ลุ้นว่าจะตกไม่ตก อึบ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 สั่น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  ว้าย
ไปที่ไหน
เอาฝั่งนี้ลง
นี่
อ้าวเรียบร้อย
เดี๋ยว มันเปียกอะ ทำไมมันเปียกอย่างนี้ อุ้ย อ้าว
แก้เชือก
เชือกครับ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ไง
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปแล้วพายเรือตอนเช้ากับบรรยากาศที่สดชื่น นู่นเลยพาไปบ้านคนอื่นเขาเลยไปนู่นไปบ้านคนอื่นเขาอะ ครับไปแล้วไปแล้ว ไอ้เรือนี่อยู่ในแพนะเราจะใช้เราจะพายไงได้เลย วิวดีบรรยากาศดี นี่ตอนนี้คุณป้าเอี้ยงกำลังปิ้งขนมปัง ทานกับกาแฟยามเช้า กาแฟกินแล้วหมดแล้วแหละเพิ่งยังปิ้งขนมปังเนี่ย
ไอ้นี่กินตามที่หลัง
นี่ก็เราเหมือนว่าย้อนยุคมันอยู่แบบธรรมชาติสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีนะไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไร นี่ไม่ออถือจานมา
ดีเลยนี่
เดี๋ยวเอาเนยก่อน
อันนี้ได้แล้ว
มา ทาเนย ทาเนยใส่นมนะครับ
โอ้ เพลินเลย
ไม่เลยไม่เลยเอาแล้วเอาแล้ว
ดึงดึง
นี่
เอาช้อนขูดนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ก็
พอแล้วนะ
ได้ ไม่ต้อง เย้ นี่ลูกพายเรือนี่เขาเดินตรงนี้ได้ปะ
ก็เดินไปตีเดินไปไหนล่ะระวังตกน้ำนะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ชูชีพเนี่ย็
ก ใส่ชูชีพมาก่อนแล้วค่อยเดิน
ไม่เอาไม่เอานี่แหละดีแล้วถ่ายแค่ตรงนี้พออ่ะ
แอนทำไมมันมาพายเลาะๆตรงเนี้ยสวย
นั่นแน่นางแบบ
ไปถึงหัวมุมเนี่ยก็กลับมาได้ มึงอย่าไปกลางมาก
นี่ครับตอนนี้พระ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบอกมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ พระเดี๋ยวมาพระซิ่งผ่านแพเราไปแล้วครับ
มารับตอนนี้นิมนต์นี่นะคะ
นี่ เดี๋ยวพระจะมา วกกลับมารับบาตรที่แพที่เราพักกันเนาะ
เขารู้แล้วเพราะว่าพอทำอย่างนี้
อ๋อแม่บ้านนู้นเหรอ
เอาคุณพ่อ
แปลว่านู้น
แวะบ้านนู้นก่อนเดี๋ยวคุณถ่าย
อ๋อขอแวะบ้านนู้นก่อนโอ้โหนี่พ่อคุณพ่อวิวสวยจริงๆเลยเนี่ย เป็นมงเป็นหมอกหมดเลยเนี่ยโอ้สวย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  เรียบร้อย
มาแล้ว
ลูกไม่ได้เลย
โอ้อะไรไม่ได้
มาแล้ว
มาแล้วมาถ่ายแก๊สกันเร็ว
มาแล้ว
เกต
มาแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมของใส่บาตรกันนะพระมาแล้วพระมาแล้วนี่ดูครอบครัวเรา
เกต
มา
ครอบครัวใหญ่
มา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 
มีหลายคนมากนี่แหละ ที่เป็นสาเหตุตั้งชื่อว่าครอบครัวแม่ออพ่อเปียก
ถือไป ถ่ายรูป
พร
นี่มากันนี้หมดนะครับผมที่เป็นครอบครัว
มาเร็ว
อ่ะอันนี้อธิษฐานก่อนได้เร็ว
เอาก็ให้มันดีของไอ้เนี่ยให้มันไปเรากันอ่ะ
แอน ไป เดี๋ยวให้มันใส่ตอนหลังสบาย
นี่พระท่านจอดตรงไหนเอ่ย
ให้เกดให้เกดอ่ะเกดอยู่นี่นะเกดจะถ่ายมา
ก็ถ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลานั้นแล้วเดี๋ยวก็
นี่มาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า หน้าไหนคะ เหรอ
นี่ท่าน พระอาจารย์มาแล้ว
หน้าไหน
นี่ครับตักบาตรกลางน้ำของแท้ครับ
พระอาจารย์พระบอกมันตรง
ทำเองเลย
นี่พระอาจารย์กำลังผูกเรือขึ้นอยู่
เล่นอยู่กับเอี้ยไงเนี่ยพร อันนี้มันเกต
พระอาจารย์ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เกตมา เกตมานี่
เจ๊มาสิลูก
บอกให้ใส่บาตรดูดิ
มาใส่นี่ค่อยถ่ายทีหลัง
เร็วอุ้ยหลวงพ่อมาแล้ว
อ่ะ
พ่อถ่ายแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
มาถือ มา
ขึ้นมาเร็วเกต เอา หนักแล้ว อีกนิดก็ใส่
เออจำได้ไม่เป็นไร
จับเลย
เจสมาไปรู้ พอแล้วบ้านแล้ว
เอาพรตัวช่วยจับเลย ใส่ที่
โยมยืนก็ได้นั่ง ลำบาก ยืน
ไปหลังมา
พี่เกส
ชุดเดียวกันหมดเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
โยมรับพร
ค่ะ
อิทังบุญญะพลังพลบุญที่ท่านได้ร่วมกระทำมาเป็นนี้แล้วในคราวครั้งนี้ ขอพลบุญนี้เป็นพลวปัจจัยให้ทั้งหลายมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใดได้สมความปรารถนาได้สมความมุ่งหมายได้สมความมุ่งหวัง ที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียดจัญไรวินาศตุขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณ กาสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ คำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่กำเนิดจะได้ที่มีทุกเกิดทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลายจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเธอสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุข นี่มาจากไหนกันเนี่ย
จากกรุงเทพจ้า
อ๋อ